จ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพามาเก็บผักเสี้ยนจ้ะ มาแต่เช้าเลย เบิ่งผักเสี้ยนงามงาม <laughs> ผักเสี้ยนงามคัก เก็บเลยเด้อพี่น้อง มาเด้อเก็บนำกัน ผักเสี้ยนอ่อนๆงามๆแหม อ่อนซ้อนให้ ป้าบักย้ายหนึ่งพี่ บ่ให้เก็บจั่งใดไหว เฮาก็เป็น <laughs> คนหนึ่งที่มักเลาะป่า <laughs> มาเก็บผักเก็บหญ้า ม่วนตัวพี่น้องมาป่า ยามมื้อเช้าก่อนจะ บางมื้อก็มาก่อนไปเฮ็ดงานจั่งซี้ มาหาเก็บผัก บางมื้อก็มาวันหยุด คันวันหยุดก็พากันมา ม่วนม่วน บ่ให้เก็บได้จั่งใดล่ะ งามกะด้อกะเดี้ย พี่แหม งามแท้ ที่ข้างหลังพี่ก็งามพี่น้อง เพีย งามงาม อ่อนซ้อน มื้อใดกะ แต่นำผักเสี้ยนนี่ล่ะ อ้าว หมู่มานำกันสามคนไปไสเนาะบาดนี้ เขาเจ้าเก็บอยู่ป่าพุ้นแหม ชวนมาพี้ก็บ่มาจักเทื่อ เก็บเบิดนี้จากอยู่ มา มาพี่น้องเก็บนำกันจ้ะ โอ้ อดใจบ่ไหวยายเอ้ย อยู่พี้ มองฮกๆ พี้ละมา มานำเสียง นี่ลายย่างมาต่อหน้าพี้มาแล้วๆ น้องข่อยเสียละบาดนี้พี่น้องเอ้ย ไปนำหาอยู่แก่ใดเนาะ บ่มีอินเทอร์เน็ตได้อยู่กลางป่านี่ มามามา เก็บเบิดนี่จากเด้
ปาดงามอีหลีล่ะสูเออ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 
โอ้ยตาย
ใส่เสื้อแขนยาว เอาทางพี่แล้วมันจังเอา
เอิ้นเขามาเอาของในไปยังเก็บยังอยู่นอกพุ่นมาพี่ซะก่อน
เดี๋ยวถ่ายก่อนเด้อถ่ายปุ่มนี่ก่อน โอ้
พี่พุ่น
เอาเธอถ่ายรูปให้แน่
อ้ายเดี๋ยว
ถ่ายรูปกลุ่มให้แน่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเสียน
เฮ้พี่น้องงามกระดอกกระเดีย พี่บ้า พี่บ้าพ่อพักเสียน
เอานี่เธอก่อนฟาด ไอ้แม่พี่ นี่เอานี่เอาหูนี่
นี่จะส้มพวงมาน้ำกัน
เสือพวกเอาถิ่มแล้ว
โน่นทีมรถเสือนั่นได้พักแล้ว
เอาแต้องมองนี่แล้วเขาก็เมื่อ
นี่ผักในพี่ ฝุ่นไปน้ำใจอีฝุ่น
โอ้ยต้องมองนี่กับพ่อแห้ง
เดโทรศัพท์ข่อย
อัดวิดีโอแน่
พี่น้องเบิ่งเด้องามคือหยังนี่ ถ้าถ่ายวิดีโอให้เขาเจ้าอยู่ มุดไม่หยังละบาดนี้
เอามาถุงก็บ่สูงสิบ่ให้เอาถุงบ่ ไม่หมดที่ไหนถุงบ่หน่อยบ่วะ
เออถุงมันน้อยโพดละ
รถบ่ถึงเลยว่ะ
ตายอึดตายอยาก พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู โอ้ย
หัวขวนมันใหญ่
แต่พี่บ่ามาเก็บ ผักเสียนน้ำกัน
หัวขวนหัวขวนเจ้า เศร้าหัวขวนดอก
งามกระดอกพี่น้อง ป้ายังไง บ่เก็บจังใดไหว งามกระดอก
เมคพิกเจอร์ก่อน
ส้มสิพ่อเราไปดูเรื่องนี้ว่า แต่ว่าถึงจะไปเต็มว่าแต่ถึงไง ย่างของถึงเขา จะไปเอาเรื่องอย่างนั้น พอถึงที่สองสามแค่นั้น
เรือไฟให้มันแตกปีหน้านี่เด้อพี่น้องมันจะเก็บเขียน ง่ายดอก
ถิ่มเสื้อไว้นี่ ลืมซะเนาะ
อิหยัง เรื่องหยัง
เสื้อ
โอ้โอ้อยากให้ฉันลืมเด้อ
หาถิ่มทั่วทีปทั่วแดน
ปีหน้าเด้อสิพอ เริ่มมีเด้อ กินได้ ไม่ต้องมา
มันงามกระดอบ่ให้เก็บจั่งใดไหว
ไปฝากอันนี้ถูหน้าถูเพื่อนถูบ้านเนาะ จากนี้ ถูได้ถูห้องมันก็จะเก็บอยู่เรื่องป่าจะพากันไปเก็บอยู่
ยายลิตาจะพาไปเก็บอยู่เด้อ
ก็ต้องคิดไปได้ ก็ดีเพราะว่าสิพากันไปเก็บ มันจะไม่ได้ขาด นับกันไปกินอยู่ นั่นล่ะก็สมควรมันพามาล่ะ สมควรคนพามาล่ะไก่ไล่พามา
ไก่ไล่เขามีไก่ไล่แล้วเขาบ่ต้องย้าน เขาตรงดิ่งมาเลย
บอกเบิ่งบ้านบอกพ่อไปเบิ่งอันนี้
โอ้ย งามพี่น้อง
โอ้ยมันใหญ่กูเม็ดเก็บประปายมันบัดนี้
ไว้
เป็นตาสร้างเลย
มันก็หยอดงาม
เป็นตาสร้างเลยใหญ่กว่าแม่
มันที่คุณกันเอาหมด ที่คุณบ้านกูที่ฮอดบัตร เพื่อ บ่เห็นกูห้อยมันเก็บเรา ต้นมันงามบ่ไปเที่ยวได้ล่ะ
แต่มันงามอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิแซ่บ
ใส่เกลือหลายๆจักหน่อยให้มันนัวถ้าใส่มันสิเข้มปลาแรม มันสิเข้มปลาแรม
เดี๋ยวไปฝากไอ้น้อยพร้อม
เออน้ำมันเค็มแล้วมันก็สิพอดีอยู่เด้อเฮาอันนี้
เพราะว่าเดี๋ยว
เฮาอ่อมนี่
ฝากไปหน่อยมันจะกระปุกหนึ่ง
เฮาอ่อมนี่มันสิพอดีเลย
ใส่ผงชูรสหลายๆจั่งแซ่บ
ให้เขาไปใส่เอา
แต่ว่ามันแซ่บมันก็โอเคอยู่เด้
เพิ่นสิได้เฮ็ดจั่งซี้แล้วสิใส่
ครึ่งห่อ
แซ่บแซ่บของยายถาเจ้านี่แซ่บมันบ่เข้ม
ใส่หน่อยๆ
มันบ่เลี่ยน
ใส่หน่อยๆก็แซ่บแม่ว่า ต้องใส่หลาย
บ่ต้องใส่หลายเขาก็บอกว่าบ่ต้องใส่หลาย
เอาเจ้าพ่อเจ้าก็เจ้าถูกข่อยได้เป็นหยังยาย
บ่อย่าพอแล้วนั่ง อย่าพอแล้ว
เอากระเป๋าข่อยมา
เพราะว่าขึ้นรถไฟ
เอาไว้ไปถึงบ้านค่อยกลับมาดูใหม่เด้อจ้า เบิ่งเบิ่ง <laughs> หวัดดีจ้า